กว่า 20 ปีแล้ว ที่สำนักงานเขตพื้นที่แห่งนี้รับนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการและจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ขับเคลื่อนจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้น
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 กำกับติดตามดูแล 5 อำเภอ ได้แก่อำเภอป่าแดด อำเภอพาน อำเภอแม่ลาว อำเภอแม่สวย และอำเภอเวียงป่าเป้า ในส่วนของสำนักงานเขตมีนายนุกูลชราศรีเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขต นายสวงกองจากสิบตำรวจโทเอกชัยจันทาภูลและนางสาววรนันท์รวมสุขเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขต
มีบุคลากรทำงานในสำนักงานเขตจำนวน 76 คน เพศชาย 26 คน เพศหญิง 50 คน ในส่วนของสถานศึกษามีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 1,984 คน แบ่งย่อยออกเป็นครู 1,598 คนพนักงานราชการ 65 คนลูกจ้างประจำ 19 คนลูกจ้างชั่วคราว 302 คนนักเรียนในสังกัดข้อมูลณวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 จำนวน 22,647 คน
ขับเคลื่อนนโยบายจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการและของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษานักเรียนและผู้ปกครองตั้งแต่ปีงบประมาณ 2568 ถึง 2569
ลดภาระครู ได้แก่ 1. แก้ไขปัญหาหนี้สินครูสมัครเข้าร่วมโครงการ 242 คนแก้ไขไปแล้ว 99 คน พร้อมเข้าอบรมมันนี่โค้ดโดยโค้ชหนุ่มณวันนี้ 1,429 คน
2. เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานด้านสารสนเทศเป็นสำนักงานลดกระดาษได้ 100% เพราะใช้โปรแกรม Smart Office รับส่งหนังสือราชการและไฟล์แนบมีการเขียนคำร้องวันลาผ่านระบบออนไลน์
3. สรรหาบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายครูผ่านการพิจารณาจากอกคส.เขตพื้นที่ครั้งที่ 2 รอบที่ 1 จำนวน 37 คนรอบที่ 2 จำนวน 39 คนอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม
4. แก้ไขปัญหาขาดแคลนครูครูคืนถิ่นผ่านระบบ TMS นั้นยังไม่มีครูคลิกจับคู่ครูคืนถิ่นสักคนเดียว
5. ยกเลิกครูอยู่เวรยามครบทั้ง 140 โรงเรียนแล้ว จ้างธุรการโรงเรียน 113 คน จ้างนักการภารโรงที่ขาดแคลนแล้ว 126 คน
6. ลดภาระการประเมินของสถานศึกษาโดยรวมการประเมินสัมฤทธิผลผู้อำนวยการสถานศึกษารองผู้อำนวยการสถานศึกษาเชิญกรรมการครั้งเดียวรวมไว้ในวันเวลาเดียวกันหมด
7. จัดหาอุปกรณ์การสอนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ All in One ตามที่ได้สำรวจไว้ในแต่ละปีและเรียงลำดับความสำคัญตามความเหมาะสม
8. บริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก 68 โรงเรียนขนาดกลาง 66 โรงเรียนขนาดใหญ่ 6 โรงเรียน โรงเรียนขยายโอกาส 50 โรงเรียน และที่ไม่มีนักเรียน 14 โรงเรียน
9. ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมจำนวน 67 โรงเรียน
10. สื่อสารประชาสัมพันธ์องค์กรด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยครูในโรงเรียนนำเสนอคลิปสั้นผ่าน YouTube Facebook Instagram และ TikTok เพิ่มมากขึ้น
ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองได้แก่ 1. เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime มี Control 2 Training แบบทดสอบออนไลน์ OBEC Content Center AIS อุ่นใจไซเบอร์ครบ 140 โรงเรียน
2. ส่งเสริมการจัดทำแฟ้มประวัติผู้เรียน portfolio ออนไลน์ครบทุกโรงเรียน
3. ขับเคลื่อนโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ มีโรงเรียนสันกลางวิทยาอำเภอพานจังหวัดเชียงราย เป็นต้นแบบแกนนำ
4. สร้างความเข้มแข็งระบบการชี้แนะ coaching ดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตผ่านโรงเรียนเครือข่ายแจ้งเหตุฉุกเฉินเร่งด่วน
5. พัฒนาระบบธนาคารหน่วยกิตเครดิตแบงก์ของโรงเรียนบ้านห้วยไคร้อำเภอแม่สวย รวมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยเอเชีย ตั้งแต่ 30 เมษายน 2567 แล้ว
6. เสริมสร้างทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต และมีรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn เด่นๆ ขายของออนไลน์ของโรงเรียนบ้านสันมะเค็ดสันขี้เหล็กหัวฝายพัฒนา และการเพาะเห็ดนางฟ้าจำหน่ายของโรงเรียนบ้านลังกา
7. จัดให้มีอาหารสำหรับนักเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาทุพโภชนาการครบถ้วนแล้ว
8. ขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุขที่เด่นๆ คือโรงเรียนบ้านผาบ่องอำเภอแม่ลาว และโรงเรียนบ้านสันต้นดูอำเภอพาน
9. สำหรับโครงการพาน้องกลับมาเรียน Thailand Zero Dropout มีจำนวนตัวเลขอยู่ในลำดับที่ 3 ของจังหวัดเชียงราย
ทั้งหมดนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่ได้ทำแล้วทำอยู่และจะทำต่อไป
สวัสดีค่ะ คุณครูมัทนาพรธรรมยาโรงเรียนอนุบาลจอมหมอกแก้วนะคะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของลดภาระครูนะคะ ถ้าจะพูดถึงแล้วเนี่ยเรื่องของการประเมินวิทยาฐานะนะคะ ที่มีการปรับเกณฑ์ใหม่จากเดิมนะคะ ที่ต้องมีเอกสารเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งว17 ทั้งว21 นะคะ มีเอกสารที่ต้องจัดทำเยอะมาก พอปรับมาเป็นว PA นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นการลดภาระครูได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ทั้ง มีส่งแผนแค่1แผนนะคะส่งคลิปนะคะ แล้วก็ ช่วยในการลดเอกสารไปเยอะเลยนะคะเป็นการประเมินแบบออนไลน์นะคะทำให้คุณครูของเราเนี่ยลดภาระไปได้เยอะเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งของการลดภาระครูนะคะ ก็คือเรื่องของการประเมิน นักเรียนนะคะ ซึ่งในหลักสูตรเนี่ยมีการปรับตัวชี้วัดเป็นการวัดตัวชี้วัดต้นทางและก็ปลายทางนะคะทำให้ในปลายปีเนี่ยแทนที่เราต้องออกข้อสอบจำนวนมากๆ ก็ลดภาระครูนะคะ ที่ จำนวนข้อสอบเนี่ยอาจจะลดลงนักเรียนก็มีภาระน้อยลงด้วยนะคะ อันนี้คือในส่วนของประเด็นการประเมิน ของนักเรียนนะคะในปลายปีนะจะเห็นว่าการเป็นการลดภาระของครูแล้วก็เป็นลดภาระนักเรียนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญาแก้วเก่า เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลจอมหมอแก้ว โรงเรียนของพวกเรามีการลดค่าใช้จ่ายภาระผู้ปกครองและนักเรียน โดยมีคอมพิวเตอร์ให้ศึกษาข้อมูล ให้นักเรียนไม่ต้องรบกวนผู้ปกครองซื้อโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ให้ และยังมีการแนะแนวนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตามความสามารถ นักเรียนที่เรียนเก่งกว่า ให้เรียนเกี่ยวกับศูนย์วิทย์คณิต หรือศูนย์ภาษา ส่วนนักเรียนที่เรียนอ่อน หรือมีฐานะยากจน ให้เรียนใกล้บ้าน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง และนักเรียนจะได้เรียนจบม.3 ทุกคน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันในฐานะผู้ปกครองของลูกชายที่กำลังเรียนอยู่ชั้นป.1 และเป็นผู้ปกครองคนหนึ่งที่ตัดสินใจให้ลูกเรียนโรงเรียนใกล้ๆบ้าน นโยบายลดภาระผู้ปกครองที่ช่วยดิฉันได้มาก ก็คือนโยบายการลดภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเรียนและค่ากิจกรรมของลูกค่ะ ที่ผ่านมาโรงเรียนก็จัดกิจกรรม โดยไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากดิฉันแต่อย่างใด และหากมีความจำเป็นต้องใช้วัสดุอุปกรณ์เพิ่มเติม เพื่อร่วมกิจกรรม โรงเรียนก็จะให้ลูก ประดิษฐ์วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ขึ้นมาเอง จากวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านที่สามารถหาได้ง่าย ๆ ซึ่งทำให้ดิฉันรู้สึกสบายใจและเบาใจเป็นอย่างมาก อีกทั้งไม่เคยต้องวิตกกังวล เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม จากการจัดการเรียนของทางโรงเรียนเลยค่ะ